KAR จัดงาน มีเดียเดย์ งานแสดงเทคโนโลยีสำหรับ SME หุ่นยนต์ที่กรุงเทพ สร้างสะพานความร่วมมือหุ่นยนต์เกาหลีไทย พร้อมเปิดทางสู่ตลาดต่างประเทศ KAR ร่วมมือกับโกมิโปะจัดงาน มีเดียเดย์ งานแสดงเทคโนโลยีสำหรับ SME หุ่นยนต์ ณ โรงแรมแรมเบียนซ์กรุงเทพ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมการขยายตลาดของบริษัท SME ด้านหุ่นยนต์ของเกาหลีใต้สู่ระดับสากล และกระชับความร่วมมือเชิงอุตสาหกรรมระหว่างเกาหลีใต้และประเทศไทย ซึ่งได้มีการนำเสนอเทคโนโลยีอันล้ำสมัยจากบริษัทหุ่นยนต์ชั้นนำของเกาหลีถึง เก้า แห่ง โดยแต่ละบริษัทได้สะท้อนความสามารถด้านนวัตกรรมที่หลากหลาย ครอบคลุมทั้งอุตสาหกรรมการผลิตโลจิสติกส์ความปลอดภัยและบริการ งานนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการโปรโมทศักยภาพของบริษัทหุ่นยนต์เกาหลีในตลาดอาเซียน โดยเฉพาะประเทศไทยซึ่งมีแนวโน้มการเติบโตของระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ในอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่อง KAR และโกมิโปะคาดหวังว่างานจัดแสดงงานในครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือระยะยาวที่มีประสิทธิภาพและเป็นเวทีแลกเปลี่ยนทางเทคโนโลยีที่ช่วยผลักดันอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ให้เติบโตในระดับภูมิภาค